เอาเช้านี้ครับ เอาหินใหญ่มาส่งมาจากน้ำหนาวเมืองเลยแล้วเนี่ย ต้อนรับฮะเข้าสู่ช่อง KANNIKA Truck บายทินพมลดิต360ครับท่านผู้ชมมีความท้าทายก็คือมันลื่น แม่ ต้อง ตั้งลำให้ดีแล้วหาลายให้ดีครับ รถหนักไม่เท่าไหร่ฮะแต่รถเบาดี มีโอกาสที่จะลื่นแน่นอน เอา แมคโครคอยประจำการตรงนี้อยู่ อ่างเก็บน้ำห้วยเชียงคำ ไปทีมงานบริหารกัน หินใหญ่เอามาใส่ตัว ที่เป็นกล่องตะข่ายลวดนะฮะ นี่ครับรถบดตีนแกะมารอแล้ว อันนี้ออกแบบมาสำหรับงานถมชนโดยเฉพาะ บดอัดนะผู้ชมแบบไม่สั่นสะเทือน เป็นตีนแกะ ไป มีคัน2คัน3แล้วนะ เริ่มแต่เช้า โอ้ย เนื่องจากเป็นทางในหมู่บ้านนะครับคับแคบ เข้าก็ยากออกก็ยาก ลำบากคูณ2คือเรื่องฝนนี่แหละ
แม่มันเขาต่อกันมาพี่เด้อ ตัวแม่มันเขาเริ่มมองเก่า ข้างใน ไว้ข้างใน
ไปแล้ว ย้ายลงไปในเฟซดูไหม
ว่าเป็นหิวเขาเดี๋ยว ไม่กินเขาแต่มันขึ้นมา
โอ้
หิวเขาเด้อเดี๋ยวว่า
ก่อนจะมาขึ้น
เขาไม่ได้กินแต่มันขึ้นเนาะ
ของผมตั้งแต่เช้าเมื่อวานเนี่ย น้ำกระทันในอาบข้าวใส่หินเดียวมัน
นี่เด้อาบน้ำพอดีเลยเนี่ย
นอนอยู่หม่องนี้มันบ่
แม่นมองสับไอ้มองป้าย
มอดจะตุ่มเห็นพอเห็นรถมันเจ้าจอดอยู่นั่น
4 ทุ่ม 3 ทุ่ม
จังหวัดเลยมานี่ก็ได้400-500 กิโลบ่จาก หน้า
เอา
ของเฮา
ส่งมาไกลครับ
นำไปนี่ ถึง400 กิโลว่ามานี่
100กว่าโลครับ180เกือบ200
เออเพราะว่า
ไปกลับ400โล
จากลงมั่วมาน่ะไปกลับเกือบที่ร้อยตีไปที่ร้อย
เรื่องจังหวัดเลยมันไป
โอ้ยคันรู้ว่าหนางานลงขึ้นได้ก็พากันมาแล้ว
ก็ขึ้นกันของยากคือว่าแล้วไม่เห็นหงเนาะฝนตกตำขึ้นวิ่งตำขึ้นเนาะ
แม่นอยู่แหละครับ
ขึ้นตำเวียนเนาะ ถ้าเห็นหงตะแกรงอยู่จังนั้น แม่มันอยู่ถอยเขาในได้เด้อนี่
อ่ะคราวนี้ถึงทีแม่แล้วครับ ต้องหาลายให้ดีเดี๋ยวลื่น แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก แมคโครตรงนี้เยอะอยู่ มา เพื่อนๆเรากลับกันหมดแล้ว เหลือคันนี้คันสุดท้าย อ่ะ ชิวๆครับ ตัวปลิวอยู่